<coughs> มาต่อกันก็ของหวานนะคะ ที่ขาดไม่ได้เขาคืออยากกินของหวานมาก เอาเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะ คุณพี่เขาก็ตอนแรกไม่อยากสั่งนะคะ โรตีไม่รู้จักว่าแพนเค้กมันคืออะไรก็เลยสั่งให้เขากินดูนะคะ เนี่ย นี่เขาร้านนี้เขามีขายโรตีนะคะ โรตีเหมือนบ้านเราค่ะ อร่อยค่ะโรตีค่ะโรตี เนี่ยค่ะ อาหารหวานนะคะเป็นของหวาน นิดาเลยสั่งให้เขากินนะคะเขาบอกว่าแพนเค้กไทยแพนเค้กมันคืออะไรเขายังไม่เคยกินนะคะ เนี่ยพอเห็นไหมกินแล้วอืมอร่อยอร่อยเนี่ยตะกี้ไม่ยอมสั่งอยากเคกหัวปักไง <laughs> บางทีก็หมั่นเคี้ยวแล้วค่ะ <laughs> เพราะเราบอกอร่อยก็ไม่เชื่อไม่อยากชิมนะคะ บางทีของบางอย่างมันต้องชิมก่อนนะคะ มันถึงจะรู้ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ไม่ใช่ว่าไม่เห็นทีไม่อร่อยแล้วนะคะ <laughs> เห็นไหมพอเราสั่งให้อร่อยขี้แย่งกินหมดเลยเนี่ย <laughs> น่าตีจริงๆเลยนะคะ บางทีหมั่นเคี้ยวสามีนะคะ โอเคค่ะนี่คือโรตีหน้าตาโรตีของที่นี่นะคะร้านเป็นอาหารชื่อดังอีก เออ เอออาหารหวานชื่อดังอีกชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีสงสัยเขาขายเบียร์สงเบียร์สิงห์เบียร์มีก็มีเบียร์สงเบียร์สิงห์เบียร์ช้างก็มีนะคะที่นี่รู้สึกร้านนี้มีก็มีขายแอลกอฮอล์ด้วยนะคะร้านบางกอกนะคะพี่เขาก็เหมือนที่ดาบอกนะคะเขาเป็นเออเขาเป็นเขาเป็นเออเขาเป็นพี่ที่มีบุญคุณกับลิดามากที่ตั้งแต่ลิดามาอยู่ใหม่ๆเลยนะคะ ทั้งหญิงนางทั้งพี่แดง พี่แดงพรนิพาบรวนนะคะ พี่แดงนี่เป็นโมเดลของลิดาเลยนะคะแกเป็นคนที่เก่งมากทำงานเก่งมากค่ะทำงานเก่งเก่งค่ะขยันแล้วก็เรียนจบ Uni Universitet เออเออถ้าเป็นบ้านเราก็อะไรนะเออบ้านเราเขาเรียกอะไรมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของที่นี่นะคะ ของทรแนมเลยนะคะ พี่เขาเขาเรียนจบนะคะ แล้วเขาก็ตอนนี้เขาก็ทำหลายงานนะคะ เป็นทั้งล่ามเป็นทั้งบัญชีนะคะ ไปทั่วโลกนะคะ <laughs> ไปทั่ว ที่กรุงเทพเขาก็มีธุรกิจนะคะ เปิดผับเปิดบาร์เปิดโอ้ยสารพัดค่ะ พี่เขาเออค่อนข้างฐานะดีนะคะ อืมพี่เขานะคะ พี่เขาเป็นที่เป็นโมเดลของนิดาเลยนะคะ ว่าพี่คนนี้เก่งมากนี่คือโมเดลของนิดานะคะ ที่ว่า เออเขามาต่อสู้ชีวิตที่นี่นะคะเขาเริ่มจากศูนย์เหมือนกันนะคะทั้งที่เขาเรียนจบสูงมาจากเมืองไทยนะคะ พี่เขาสอนเยอะมากเหมือนกันนะคะ ว่าใช้ชีวิตอยู่ยังไง แล้วก็หญิงนางอย่างนะคะ หญิงนางเป็นเพื่อนที่รักมากเหมือนกัน ตอนนี้เขาก็ป่วยเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะทำจนป่วยเห็นไหมคะ เหมือนกันเลย เหมือนลิดาเลยเห็นไหมทำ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 ไม่หยุดนะคะทำจน ตัวเองก็นี่ก็คือเขาก็หยุด เขาป่วยอยู่นะคะเพราะเพิ่งผ่าตัดอะไรไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ บอก
Jaha.
แล้วทีนี้ก็ อ้าวมาเลยสปีช
Ja, var godt.
เออบอสปีชเห็นไหมถามริดาแล้วนะคะ จะเอาอีกไหมเนี่ยไม่ งั้นจะกินหมดนะ
Det er jo sånn sukker ikke, ikke akkurat det det er jo sånn, sånn sukkerbrød, egentlig, eller sånn.
Nei, det er, det er veldig spesiell en pannekake. Jeg snakker til deg. Det er thai pannekake. Spesiell lage hvetemmelk. Det er ikke sånn vanlig.
Mm. Nei.
Den er veldig spesiell.
Mm.
Derfor jeg vet ikke deg å smake.
Ja. Mm.
อืม เห็นไหมคะเมื่อกี้ไม่ยอมทานนะคะเนี่ยเห็นไหมแหมพอเราสั่งให้เนี่ยนี่จะจะเธอจะเอาอีกไหมฉันจะกินให้หมดเลยนะก็บอกไปกินกินไปสิฉันสั่งให้เธอชิมไง <laughs> ฉันกินแล้ว <laughs> ฉันกินแต่ชาก็ได้แล้ววันนี้เพราะฉันเหนื่อยแล้วเพลียมาก เหนื่อยแล้วก็เพลียนะคะเพราะขับไปเข้าเครื่องมานานมากเป็นหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะไม่หยุดเลยนะคะคุณหมอบอกว่าให้หยุดไหมก็บอกไม่หยุดต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะจนคุณหมอบอกว่าเออเธอนี่ เธอนี่ทนอดทนมากเลยนะบอกโอ้ยฉันเข้าเครื่องมาห้าสิบเก้าครั้งนี้แล้วนะคะ <laughs> ฉันไม่ทนก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว <laughs> คุณหมอหัวเราะแล้วค่ะ <laughs> ก็อีกอย่างที่ลิดาเห็นนะคะ ก็อย่างที่ลิดาบอกนะคะนี่ไงเห็นไหม นี่ ยังยังเอาออกไม่ได้นะคะเขาก็มี คุณหมอคนนี้เก่งนะคะเขาหาเส้นเลือดเส้นตรงนี้เอมือฝาเจอนะคะ Han spør han lege spør meg hvis han kan ta den hånda fra blodkreft
Mm.
og ha vann på. Og sa jeg vær så god, vil du finne blod i åra min? <laughs> Fordi det, det mannen den bruker bare den her.
Mm.
Men han flink, han finner her. <laughs>
Det blod er begge ender, så.
Ja, men det, det, det mest
Det er
det mest det er populært, det er ikke finne. Det, det er populært bare venstre hånda. บอกสามีนะคะว่า หมอคนนี้เขาเก่งมากเพราะว่าหมอทุกหมอที่ผ่านมานะคะเขาเขาส่วนมากจะเจาะข้างซ้ายนะคะเขาบอกว่าข้างขวาเนี่ยหาเส้นเลือดไม่เจอค่ะแล้วที่หมอคนนี้เขาหาเจอนะคะวันนี้ก็แปลกกัน ก็ผู้ชมเขานะคะบอกว่าเธอเก่งมากที่เธอเธอหาเส้นเลือดฉันเจอเพราะว่าส่วนมากเขาจะเจออยู่ที่ ที่ข้างข้างซ้ายนะคะเห็นไหมเป็นรอยเป็นรอยอยู่เลยนะคะเนี่ยรอยเจาะนะคะมีแต่เจาะข้างซ้ายนะคะเห็นไหม <laughs> แต่คุณหมอคนนี้เก่งมากที่หาหาเส้นเลือดข้างฝาเจอนะคะนี่เป็นคนแรกเลยที่เจาะข้างฝานะคะ <laughs> ก็ขำนะคะ เออก็ขำตัวเองนะคะก็อยู่ก็เพลียเหมือนกันนะคะเพราะเข้าเครื่องเป็นชั่วโมงเลยแล้วก็ไม่ยอมหยุดเลยนะคะอ๋อตกลงก็เป็นว่าแค่นี้นะคะนี่คืออาหารสั่งโรตีถ้าใครอยากกินนะคะโรตี Bangkok Cafe นะคะมีหลายมีก็มีอีกหลายเมนูนะคะ นี่ลิดาก็ยังเออเออเดี๋ยวลิดาให้ดูในเมนูแล้วดีกว่าเนาะเพราะตะกี้เราดูกันไม่ชัดเนาะ นี่คือรายการอาหารต่างๆของเขานะคะ น่ากินไหมเอ่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย นี่เป็นที่ริดาสอนเขาทำครั้งแรกนะคะนี่เขายังใช้อยู่ริดาภูมิใจมากเลยนะคะ เนี่ย ดอกกุหลาบดอกเอ่อ ดอกจำปี <laughs> ก็ริดาก็ภูมิใจมากใครจะกินแบบเออนี่นะคะมีข้าวกล้องก็มีนะคะนี่เยอะแยะมากเลยอาหารนะคะ อืมริดาอิ่มแล้วนะคะริดาอิ่มแล้ว ริดากินไม่หมดนะคะเอา spiser ikke mer
Jeg spør vil du ha en, sier
Nei, nei, nei.
Nei,
Best, jeg bestiller til deg og smake, fordi du sa du, du vet det er ikke god. Jeg, jeg, jeg vil ikke ha, jeg er mett.
Jeg trodde det var jeg trodde jeg trodde det var
Jeg, jeg er mett, kjære. Jeg har to ting i dag.
Jeg trodde det var pannkaker.
Jeg kan ikke spise. Ja, men noe spesiell pannkake, ikke sant? เขานึกว่าเป็นแพนเค้กของฝรั่งทั่วไปนะคะ เขาก็เลยไม่สั่ง พอเขาสั่งเขาก็ชอบกินนะคะ เห็นไหมเนี่ย บอกว่ามันไม่ใช่ มันเป็นโรตี มันเป็น เพราะเขาถึงเขียนว่าไทยแพนเค้กนะคะ เนี่ยนะคะอาหาร ของ Bangkok kafé เนี่ยเขาก็ร้านบางกอกนี่เขามีขายเบียร์ขายอะไรด้วยนะคะ เห็นไหมเบียร์ช้างก็มีนะคะ เบียร์ช้างไวน์ เออ เห็นไหมคะ สิงหาเบียร์ก็มีนะคะ ไทยเอิญเห็นไหมสิงหาเบียร์เห็นไหมคะนี่มีหมดเลยนะคะ ร้านนี้เขาขาย เขาขายแอลกอฮอล์ได้นะคะ ร้านนี้ร้าน มีแต่ร้านพาแรงนะคะ ที่ขายแอลกอฮอล์ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่สถานที่นะคะ อืม จากจากกฎหมายของนอร์เวย์บางทีก็แล้วแต่นะคะ ขอยังไงก็ขอขายไม่ได้บางบางร้านก็ขายได้นี่ นี่บางทีลิดาตอนที่ลิดาเป็นโสดลิดาก็มานั่งจนถึงเที่ยงคืนนะคะจนเขาปิด ยิ่งไปร้านเนี่ยเบนจานะคะ มันนั่งนั่งจนมันปิดร้านแล้วมันทำบัญชีเสร็จแล้วมันมันก็พาขับขับขับรถกลับบ้านอีกนะคะเมาเมา <laughs> ตอนนั้นลิดาเป็นโสดนะคะ แต่ตอนนี้ลิดาไม่ ไม่แล้วนะ <laughs> แล้วก็น้องเขาก็เอาเหล้าเอาอะไรมาให้อยู่บ่อยๆทำก๊อกตงก๊อกเทลใหม่มาให้กินตอนนั้นนะคะ <laughs> ก็คุยกันเรื่องความหลังเนาะ นี่นะคะ เนี่ยมีเยอะแยะเลยอาหารน่ากินนะคะ ทีนี้ก็เรามาดูเมนู เมนูเออเมนูอะไรเอ่ย เห็นไหมคะนี่เยอะแยะเลยเนี่ยใครจะมากินนะคะ บอกนะคะ Bangkok kafé เป็นร้านที่ลีดาเขียนว่าเป็นร้านแรกที่บุกเบิกก็คือ Bangkok kafé เป็นร้านไทย ร้านไทยร้านอาหารไทยร้านแรกนะคะ ในเมืองทอนแฮมที่เปิดนะคะ ที่ลีดาทำนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ไม่มีร้านอาหารไทยที่ไหนเปิดเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ เมื่อปี เก้าอะไรนะ จำไม่ได้หนึ่งเก้าเดี๋ยวริดาต้องไปดูในใบนั้นนะคะ หนึ่งเก้าเก้า เมื่อปีสองพันมั้ง ปีสองพันหรือเปล่าหรือว่าเก้าเก้านี่แหละหนึ่งหนึ่งพันเก้าเก้าหรือเปล่า ที่เขาเปิดครั้งแรกนะคะ ริดาจำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ริดามีใบจบจากเขาอยู่นะคะ เขาให้ใบเอ ใบประกาศนียบัตรอยู่นะคะว่า เอทำงานมากับเขาเสร็จนะคะพี่เขาให้มานะคะ พี่เขาเก่งค่ะเป็นทั้งล่ามเป็นทั้ง หัวหัวหน้าใหญ่เลยนะคะ ก็น้องแล้วก็นางนะคะเนี่ย นางเป็นเพื่อนรักกันนะคะนางหญิงนางนะคะ แล้วก็ พี่แดงนะคะพี่แดงนี่เป็นเจ้าของใหญ่นะคะ เจ้าของใหญ่อยู่ที่กรุงเทพด้วยนะคะมี Bangkok kafé อยู่ที่กรุงเทพด้วยนะคะก็เป็นร้านของพี่เขานั่นแหละค่ะ อืมใครอยู่กรุงเทพได้ Bangkok kafé ก็ร้านเดียวกันเลยล่ะค่ะ ร้านพี่เขานะคะอืม แล้วพี่เขานี่แหละค่ะเป็นผู้บุกเบิกวัดทำวัดด้วยนะคะเมื่อก่อนเป็นทั้ง เอ่อ เป็นทั้งกรรมการเป็นทุกอย่างนะคะจนแกเหนื่อยแล้วล่ะ ก็เลยปล่อยให้คนอื่นทำบ้างเนาะอืมตอนนี้แกก็มีหลายงานด้วยนะคะ พี่เขาก็มีหลายงานนะคะเขาเหนื่อยละ เขาทำเยอะเป็นทั้งลุงทั้งล่ามนะคะอืมมันก็เหนื่อยเนาะ ทำพอกินพอใช้แล้วล่ะพี่เขารวยมากแล้ว <laughs> ปล่อยให้น้องรวยบ้างแต่ตอนนี้นะคะก็แค่นี้นะคะก็ลองมาคุยกันเรื่องบางร้าน Bangkok kafé นะคะแล้วก็ไหนอ่ะ จะหาเมนูอาหารหวานให้ หาไม่เจอเนี่ย คุยดูแชร์คุยดูแชร์เดนเอ่อ desserten dessert
Legger tilbake.
บักได้ อ๋อนี่ไงคะเมนูอาหารหวานนะคะก็ก็มีกล้วยบวชชี เอ่อไอศกรีม ไอศกรีมกล้วยหอมนะคะไอศกรีมกับกล้วยทอดนะคะ แล้วก็ อะไรเนี่ย ต้องบอกเขานะนะถ้าแพ้อะไรต้องบอกนะคะก็เหมือนลิดาบอกบอกลิดาแพ้ถั่วนะคะ เนี่ยเห็นไหม น้ำบัวลอยน้ำขิงนะคะก็มีบัวลอยน้ำขิงด้วยนะคะ อืมแล้วก็ไหนอะโรตีตะกี้ไปอ่านอยู่ตรงไหน คุยดูแชร์พันพันนะค่ะแกน ฮะอาเช่แกพันนะแก
Det står da først der ute, ja.
ไหน ฟิตติสเต็กบานานอ๋อนี่ไงคะนี่ คือ
Nummer én.
นี่คือแพนเค้กนะคะก็ นี่นี่คือแพนเค้กนะคะ นี่ใครนี่ให้เขาโรตีนะคะโรตี เนี่ย ไอศกรีมกับกล้วยทอดนะคะไอศกรีมกับกล้วยหอมนะคะ ไอศกรีมมันมีทั้งภาษาอังกฤษภาษานอร์เวย์นะคะเนี่ยกล้วยบวชชี เนี่ยค่ะ ที่ทำร้านเขา แล้วก็เครื่องดื่มก็มีหมดนะคะ เบียร์เบอร์อะไร แต่ริดาไม่ค่อยดื่ม ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ช่วงนี้ ตั้งแต่เป็นไอ้นี้มาก็ไม่รู้ทำไมไม่อยากดื่มเนาะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ริดาเป็นวัยรุ่นริดาไม่ค่อยชอบดื่มแอลกอฮอล์เท่าไหร่นะ จะดื่มเวลาอกหักอะค่ะ ดื่มนิดเดียวแล้ว แล้วก็เมาหลงเหลง <laughs> แต่ริดาเป็นคนดูดบุหรี่นะคะ ยอมรับว่าดูดบุหรี่ น้ำมะ น้ำมะพร้าวเผา น้ำมังคุด นมเย็นนะ มีก็มีน้ำมะนาว น้ำขิงนะคะ โอเลี้ยงก็มี เฮ้ย มีโอเลี้ยงเหรอเนี่ย ไม่รู้เนี่ย เพิ่ง ไม่งั้นจะสั่งโอเลี้ยงมากินแล้วเนี่ย ทำไมไม่บอกว่ามีโอเลี้ยงเนี่ย เพิ่งเห็นนะเนี่ย มีโอเลี้ยงน้ำขิง น้ำมะนาวนะคะ น้ำอัดลม มีหมด ชาเย็นมีด้วย เอ้า เพิ่งเห็นนะเนี่ย นมเย็นน้ำเขียวหรือน้ำแดง น้ำมังคุด น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวเผา กาแฟหรือชาร้อน เอาเพิ่งเห็นนะคะเนี่ย ขอโทษด้วย โอ้ยตายแล้ว ไปเอาใน ในตู้เฉยเลย คุณน้องเขาก็ไม่บอกนะคะ <laughs> เออ โอเค ถ้ามีโอเลี้ยงเป็นคนชอบกินโอเลี้ยงอะ <laughs> ค่อยมากินวันหลังแล้วกัน วันนี้อิ่มแล้ว เพราะริดากินทานอะไรได้ไม่มากนะคะ เดี๋ยววิดีโอจะยาวไปอีกแล้วนะคะ ฮันก็จบกันที่นี้นะคะ ที่ร้าน Bangkok Cafe นะคะ นี่คือในร้านทั้งหมดของเขานะคะ สวยไหมคะ ใครมาก็มาเลยนะคะ เชิญทุกคนมาเลยนะคะ ถ้าใครมาที่เมืองทรอนแฮมนอร์เวย์นะคะ เชิญค่ะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านแรก แล้วก็เป็นร้านที่มีบุญคุณกับริดามากนะคะ ที่ริดาทำครั้งแรกในชีวิต มาอยู่นอร์เวย์ใหม่ๆเลยนะคะ ก็ทำกับเขาสองปีนะคะ พี่เขาให้ไปทำนะคะ พี่เขาก็เที่ยวพาทำความสะอาดด้วยเหมือนกันนะคะ ทำทั้งความสะอาด ทำทั้งร้านอาหารนะคะ ไปกันน่าสงสาร ขับรถขับ แล้วก็ตอนนั้นนางหญิงนางก็ เพิ่งหัดขับรถใหม่ๆนะคะ หิมะตกลม รถตกลมในหิมะ ริดาก็ลุนท้ายนะคะ โอ้ยตลกกัน <laughs> ยังจำได้นะคะ คือพูดความหลังให้ฟังเนาะ <laughs> ก็คุยกันนะคะ <laughs> หัวเราะ สามีหัวเราะ โอเคนะคะ แล้วก็คุยกันแค่นี้ค่ะ สวัสดี